สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 นะคะ ก็ยังมืดอยู่เลยค่ะ อากาศหนาวมากๆค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวหญิงพาเพื่อนๆไปวิ่งค่ะ ช่วงเช้าๆของวันนี้นะคะ ก็อากาศดีค่ะ แต่ก็หนาวนะคะ เพื่อนๆหนาวมากๆค่ะ อุณหภูมิน่าจะลดลงมากๆเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็หนาวมากๆค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากๆค่ะ เช้าวันใหม่ค่ะเพื่อนๆ อากาศสดใสค่ะ ไปค่ะไปย่างนำกัน อากาศหนาวๆค่ะ หูอื้อ <laughs> หนาวค่ะเพื่อนๆ ช่วงเช้าๆแบบเนี้ยอากาศดีนะคะ ยังอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวพัทยาจังเลยค่ะ หาเวลามาเที่ยวนะคะ ถ้าเกิดมีเวลานะคะ อากาศดีมากๆค่ะ แล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้รู้จักพัทยามากขึ้นนะคะ ช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ ก็จะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
อากาศดีมากๆค่ะ แล้วก็จะเห็นพนักงานเทศบาลนะคะแล้วก็
เสียงคลื่นทะเลนะคะ อากาศแบบนี้ใครคิดถึงบ้างคะ
พนักงานประจำเตียงต่างๆนะคะ เขาก็จะเริ่ม
สวยงามมากๆค่ะช่วงเช้าๆนะคะเพื่อนๆ
ทำความสะอาดแล้วก็ร่อนทรายค่ะ ในอนาคตนะคะ หาดจอมเทียนก็จะมีโครงการนะคะ
ทะเลตอนเช้า6 โมงเช้าค่ะ
น่าจะทำหาด
ใครเคยเห็นไหม
ลงไปแบบยาวๆนะคะ เป็นหาดยาวๆ ซึ่งเขาก็จะเอาทรายลงมาถมนะคะ ให้มันยาว
บรรยากาศงามๆน้ำกันจ้า
ลงไปในทะเลนะคะ โดยส่วนตัวชอบแบบนี้มากกว่าค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะ ถ้าแบบนั้นก็คงจะ เหมือนพัทยาเห็นไหมคะ ที่เพื่อนๆเข้าไปในเขตพัทยา โดยส่วนตัวหญิงก็ว่ามันไม่ค่อยสวยนะคะ แบบนี้สวยกว่าธรรมชาตินะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ อันนั้นเป็นโครงการของรัฐบาลนะคะ ชายหาดนะคะ สวยงามค่ะ ปูน้อยค่ะ ปูตัวเล็กตัวน้อย แกล้งตายเหรอคะ ส่วนผักบุ้งทะเลค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ นั่งพักก่อนเหนื่อย ถึงตลาดปลาแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปอัปเดตตลาดปลากันเนาะไป อันนี้ชาวประมงค่ะ เขาก็เอาอวนลงมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตี 4 ตี 5ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็กำลังหาปลา เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ ปลา อัปเดตตลาดปลาค่ะ
มันไม่สดแล้วค่ะ
ร้านนี้คนละครึ่งได้ด้วยค่ะ
นู่นจ้ะหน้าเซเวอรี่นู่นที่เดียว
ใส่ถุง ใส่แก้วธรรมดาเหล่านี้แหละจ้ะ
แก้วแต่แก้ว กาแฟร้อน ไข่ลวกหมดย่าง
ไข่ลวกมีจ้ะ จ้ะพรุ่งนี้วิ่งอีกแล้วไปจอดไหนวะเนี่ยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วิ่งอีกแล้วเหรอ
ครึ่งเดียวพอแล้ว
กาแฟดำร้อน แล้วก็ใส่นม แล้วก็ไข่ลวกหนึ่งชุด ไข่ลวกหนึ่งชุดนะจ๊ะ
โจ๊กหมู 30 35 40 บาทค่ะ
นะจ๊ะร้อนต่อนี่จ้ะ
อันนี้เมืองไทยนะคะรถพุ่มพวงค่ะ มีทุกอย่างทุกแนวจ้า
เอาอันนี้
พ่อค่ะหัวหล่อค่ะ
พุ่มพวง
รถพุ่มพวงค่ะ เลิศบ่ผู้ใดอยู่เมืองนอกคิดฮอดบ่ค่ะ
คิดฮอดพุ่มพวงบ่
คิดฮอดพุ่มพวงบ่ค่ะ อันนี้เนื้อแห้งค่ะ อันนี้ปลากิโกค่ะ อันนี้ไข่เค็มเพคะ หลายอย่างหลายแนวจ้า มันม่วงค่ะถุงละ20 บาท ถุงละ20 บาทค่ะ มีทุกอย่างแอนทุกแนวนะคะ บักท่านก็มีเพคะ อันบักพริกค่ะ บักแตงน้อยค่ะ เจ้าเมี่ยงดาค่ะ20 บาทค่ะ หอยอ้นต้นนี่ก็20 บาทนะคะปลาทูค่ะ
อะไรนี่
ปลาแข้งจ้า <laughs>